บอกนะว่าเจอแจ็คพอตรอบสอง เดี๋ยวดูกันครับผมโอ้โห โอ้โหพี่น้องพี่น้องโอ้ โห
ฝากกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อันนี้อุ๊ชิตับ เย็นแล้วนะครับผมมาดูลอบนะครับผม ดูสิมีปลาไหมนะครับ นี่ ซุกไว้นะครับผม ตัวนี้ครับที่ติดงูเหลือมเมื่อ คลิปก่อนๆนู่นนะครับผม อันนี้อุ๊ชิตับ ดักทิ้งไว้นะครับผม อย่าบอกนะว่าเจอแจ็คพอตรอบสอง เดี๋ยวดูกันครับผมโอ้โห โอ้โหพี่น้องพี่น้องโอ้ โห โอ้ มาได้ยังไง มาได้ยังไง โอ้ พี่น้องมาได้ยังไง อือ โอ้มาได้ยังไง มาได้ยังไงครับ โอ้ พี่น้อง อือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ ลองผมนะครับผม เจ็ดตัวนะครับท่านผู้ชมดูครับ หลังแรกก็ทำซะแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับอีกสองหลังตรงนี้นะครับผม อุ้ย อย่าบอกนะว่าหลังนี้ก็ หลังนี้ไม่มีครับผม อุ้ยพี่น้องเอ้ย หลังนี้ เอ้า อันนี้สองตัวนะครับผม เอ้า พอได้นะครับผม อุ้ยพี่น้อง นี่แหละครับบางวันก็เข้าบางวันก็ไม่เข้าบางวันเข้าน้อยบางวันเข้าเยอะนะครับนี่แหละครับผม โอ้ นี่นะครับผม อ่ะ นี่พี่น้อง แจ็คพอต นะครับ สวยงามมากดูครับ ดูดูครับพี่น้อง มองเห็นหรือเปล่าครับผม นี่ครับ อู้ไซโลกว่านะครับผม แล้วก็ไซโลอีกสองตัวนะครับตัวใหญ่ อ่าพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บปลาก่อนครับวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ค่อนข้างจะทุลักทุเลแล้วก็จะมีลอบตรงนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปกู้นะครับขออนุญาตเก็บปลาตรงนี้ก่อนพี่น้อง มันจริงอะไรจริงนะครับลอบดักปลาผมครับผม อ่ะมาชมกันต่อครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเจอปลานิลฝูงอุ้ยพี่น้องเอ้ย ลอบแทบระเบิด ฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับหลังนี้ โอ้ สงสัย น้ำเริ่มตื้นนะครับผม เดี๋ยวจะใส่ขยับเข้าไปน้ำลึก นะครับผม อันนี้โอ้เหมือนมีตัวครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร เอ้านู่นพี่น้อง สองตัวนะครับผม นี่ มีปลากระสูบปลานิ่นนะครับผม ลอบตัวนี้นะครับผมทำงานเดียวนะครับตั้งแต่ หลายปีแล้วครับใช้มา สี่ห้าปีแล้วครับนี่พี่น้อง สูบ ชาวบ้านผมเรียกปลากระมัน พี่น้อง ดูมองเห็นหรือเปล่า นี่ โอ้โห คลิปปลานิลนี่แทงเจ็บเหมือนกันนะครับผม ถ้าอันตรายที่สุดก็คือ เอ่อ ตัว กระดูกครีบนะครับทิ่มมือนี่หักหักคานี่อันตรายมาก พี่น้อง อืม อ่ะ นี่ครับผม สองแต้มครับตรงนี้เหลืออีกสามหลัง มาดูนะครับผม หลังนี้ หลังนี้แห้ว ครับให้ดูหลังนี้นะครับผม อู้หนึ่งตัว นะครับผม เอา ถือว่าไม่แห้วเด้อตรงนี้นะครับผม นี่ได้สามตัวนะให้ดูอีกหลังนึงนะครับผม นี่จะยกดูเลยนะครับถ้าไม่ติดก็ แต่ส่วนมาก หลังหน้ามันจะไม่ค่อยติดนะครับผม อ่านี่ไม่ติดจริงๆนะครับผม อ่ะนี่พี่น้อง มันๆนะครับผม สรุปก็วันนี้นะครับผม อ่าเข้าลูก ฝั่งนู้นนะครับผมรอบแทบแตกรอบแทบระเบิดนะครับผม อู้พี่น้องย่านเขาก่อนนี่ผมติดงูอยู่แถวนี้แหละ ใหญ่มากครับงูเหลือมนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะครับผม อ่ากดติดตามกดแชร์นะครับใครที่ชื่นชอบวิธีการหาปลาแนวอุ๊ชิตับนะครับ ใส่ลอบดักปลานะครับก็เน้นลอบลอบปลานิลนะครับผม ก็ช่วงนี้ถึงจะเป็นฤดู จะเข้าฤดูหนาวแต่ก็ยังพอได้ปลากินนะครับผมโอเคครับผมขอลาไปก่อนนะครับกดแชร์ผมด้วยกดติดตามมาเยอะๆเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม